ใครที่ชอบน้องพอมนี่จาก The Amazing Digital Circus นะครับ ตามมาดูวิธีการรับไอเทมกันคลิปนี้ได้เลย และไอเทม Limited ในวันนี้นะครับ จะเป็นน้องพอมนี่ในหน้าตกใจกลัวนั่นเองครับทุกคน และน้องพอมนี่นะครับจะเป็นไอเทมที่ติดตั้งอยู่บนไหล่ของเราแบบนี้นั่นเองครับ เหมือนว่าเราเนี่ยได้น้องนั่งไปเป็นเพื่อนนะสำหรับ map ที่เราจะเข้าไปทำ quest กันนะครับ จะเป็น map ของ Cameraman Race Simulator นะครับทุกคน และทุกคนเนี่ยคลิกดูข้อมูลได้ที่ Free UGC Limited ได้เลย และเลือกไปที่ไอเทมน้องพอมนี่นะครับ และไอเทมชิ้นนี้ทางตัว map เนี่ยจะทำการแจกทั้งหมด 2,000 ชิ้นด้วยกัน โดยที่เราจะต้องเคลียร์ quest ทั้งหมด 3 ข้อนะครับ และข้อแรกนะครับ เราจะต้องออนไลน์ใน map นี้เป็นเวลา 4 ชั่วโมง และข้อ 2 ครับ เราจะต้องทำการฟักไข่เนี่ยจำนวน 4321 ฟองนะครับ หรือ 4,321 ฟองนั่นเองครับทุกคน และในข้อสุดท้ายนะครับ เราจะต้องทำการ rebirth เนี่ย หรือว่าการเกิดใหม่จำนวน 321 ครั้งนะครับ ถ้าใครเคย rebirth เกินแล้วนะครับ ก็ถือว่า quest เสร็จไปเรียบร้อยเลยข้อนี้ และการฟักไข่แต่ละครั้งนะครับ เราจะต้องใช้ถ้วยรางวัลจากการวิ่งแข่งเนี่ยมาทำการฟักนั่นเองโหแล้วตรงนี้มีคนมาฟักไข่กันเยอะมากเลยนะฮะ และให้เพื่อนๆเนี่ยกดที่ auto ฟักไปได้เลยนะครับ ฟักไป 4,000 ฟองนะ น่าจะเป็นชั่วโมงอ่ะกว่าจะครบ และวิธีการ rebirth นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยคลิกที่เครื่องหมาย rebirth ได้เลย และให้ทำการแบบว่า rebirth ครั้งละมากๆนะครับ ก็คือเราจะต้องดองถ้วยรางวัลเนี่ยมาจำนวนเยอะเลยนะครับทุกคน ซึ่งตรงนี้นะครับของผมเนี่ยจะมีการ rebirth สูงสุดอยู่ที่ 100 ครั้งนะครับ ให้เราเนี่ยไปทำการอัปเกรดการ rebirth ตรงบ้านอัปเกรดได้เลยนะ นี่ครับ มันจะทำให้ช่วยประหยัดเวลาในการ rebirth นะครับ เราจะได้ไม่ต้องมา rebirth ทีละ1ครั้งนั่นเอง และเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับน้องพอมนี่และอยากได้ไอเทมชิ้นนี้นะครับ รีบเข้ามาทำ quest กันได้เลย ตอนนี้ไอเทมยังเหลืออยู่เยอะเลยนะ และเมื่อเสร็จทั้ง3 quest เรียบร้อยนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยกดที่เคลมเพื่อรับไอเทม และสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายนะ